โรคใจ อันตรายกว่าโรคกาย สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับยาใจในยาธรรมใจนะคะ คุณเคยสังเกตไหมคะว่า เวลาเรามีไข้ เป็นหวัด หรือปวดท้อง เรารีบหายามากิน รีบไปหาหมอ แต่เวลาที่ใจเราเจ็บปวด เศร้าหมอง หรือกังวล เรากลับปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นวันแล้ววันเล่า บางคนปล่อยให้จิตใจป่วยมาเป็นเดือน เป็นปี โดยไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย ฉันแค่เครียดนิดหน่อย เดี๋ยวก็หาย ไม่เป็นไร ทุกคนก็เป็นแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ มันไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอก นี่คือประโยคที่หลายคนบอกกับตัวเอง เวลาที่ใจป่วย แต่ความจริงแล้ว โรคใจ หรือจิตที่ป่วย อาจอันตรายกว่าโรคกายเสียอีกนะคะ เพราะโรคใจนั้นมองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ วัดไม่ได้ว่ามากหรือน้อย แต่มันกัดกินเราจากข้างใน ทำลายความสุข ทำลายความสัมพันธ์ และบางครั้งทำลายชีวิตของเราได้เลยทีเดียว วันนี้ยาใจอยากชวนทุกคนมาทำความเข้าใจเรื่องโรคใจ หรือภาวะที่จิตใจเราป่วยกันค่ะ จะรู้ได้อย่างไรว่าใจของเรากำลังป่วย อะไรคือสัญญาณเตือน และที่สำคัญที่สุด เราจะดูแลรักษาใจที่ป่วยนั้นอย่างไร ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าจิตใจของคุณไม่ค่อยปกติในช่วงนี้ หรือถ้าคุณมีคนรอบข้างที่คุณเป็นห่วงว่ากำลังมีปัญหาทางอารมณ์ ขอให้ฟังตอนนี้จนจบนะคะ เพราะบางทีสิ่งที่คุณได้ยินอาจจะช่วยเปลี่ยนชีวิตของคุณ หรือชีวิตของคนที่คุณรักได้อย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยค่ะ โรคใจคืออะไร ทำไมถึงอันตราย เวลาพูดถึงโรคใจหรือจิตที่ป่วย หลายคนอาจคิดถึงโรคซึมเศร้า หรือโรคจิตเวชร้ายแรงอื่นๆ แต่ความจริงแล้ว โรคใจมีหลายระดับค่ะ เหมือนกับโรคทางกายที่มีตั้งแต่ไข้หวัดธรรมดาไปจนถึงโรคร้ายแรง โรคใจในระดับเบื้องต้น อาจเป็นเพียงความรู้สึกไม่สบายใจเรื้อรัง ความวิตกกังวลที่มากเกินเหตุ ความโกรธที่ควบคุมไม่ได้ หรือความเศร้าที่มาเยือนบ่อยๆ สิ่งเหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต แต่เมื่อมันสะสมไปเรื่อยๆ มันจะค่อยๆกลายเป็นบาดแผลลึกในใจที่หายากขึ้นค่ะ ในพุทธศาสนา ท่านเรียกสภาวะนี้ว่า จิตที่มีอุปกิเลส หรือจิตที่มีสิ่งเศร้าหมองครอบงำ ไม่ว่าจะเป็นความโลภ ความโกรธ ความหลง ความริษยา ความเครียด ความกังวล ล้วนเป็นอุปกิเลสที่ทำให้จิตใจของเราป่วยได้ทั้งสิ้น แล้วทำไมโรคใจถึงอันตรายกว่าโรคกายล่ะคะ ลองนึกภาพเรามีบาดแผลเล็กๆที่นิ้วค่ะ เราเห็นมัน เรารู้สึกเจ็บ เราจึงรีบทำความสะอาดและปิดพลาสเตอร์ ไม่นานมันก็หาย แต่บาดแผลในใจนั้นเรามองไม่เห็น คนอื่นก็มองไม่เห็น บางครั้งแม้แต่ตัวเราเองก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ลึกแค่ไหน เราจึงปล่อยปละเลย ไม่ได้ทำความสะอาด ไม่ได้ดูแลรักษา เหมือนแผลที่ไม่ได้ทำความสะอาด มันจะอักเสบ บวม และลุกลามใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ จนอาจถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิต โรคใจก็เช่นกันค่ะ มันลุกลามจากความรู้สึกเล็กๆน้อยๆ จนกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราในทุกด้าน
ที่ร้ายไปกว่านั้น โรคใจยังทำให้เกิดโรคกายได้อีกด้วยค่ะ งานวิจัยทางการแพทย์พบว่า ความเครียดเรื้อรัง ความวิตกกังวล ความโกรธที่สะสม ล้วนส่งผลให้เกิดโรคทางกายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง โรคกระเพาะ ไมเกรน หรือแม้กระทั่งโรคมะเร็ง นี่คือเหตุผลที่ยาใจอยากบอกว่า โรคใจอันตรายกว่าโรคกายค่ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าใจของเรากำลังป่วย มีสัญญาณเตือนอะไรบ้างที่เราควรสังเกต ยาใจขออนุญาตยกตัวอย่างสัญญาณเตือนที่พบได้บ่อยนะคะ อย่างแรกเลย เรารู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์อยู่เสมอ ทั้งที่ร่างกายไม่ได้ทำงานหนัก แต่เรากลับรู้สึกเหมือนหมดแรง หมดพลัง ไม่อยากทำอะไร อย่างที่สอง การนอนผิดปกติ นอนไม่หลับ นอนไม่สนิท ฝันร้ายบ่อยๆ หรือบางคนกลับนอนมากผิดปกติ นอนทั้งวันก็ไม่รู้สึกสดชื่น อย่างที่สาม อารมณ์แปรปรวนง่าย หงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่ปกติเราไม่เคยรู้สึกอะไร หรือร้องไห้ง่ายโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน อย่างที่สี่ สมาธิสั้นลง จำอะไรไม่ค่อยได้ ทำงานไม่จบสักที เพราะจิตใจวอกแวก อย่างที่ห้า รู้สึกแย่กับตัวเองบ่อยๆ มีความคิดทางลบกับตัวเอง รู้สึกไร้ค่า รู้สึกผิด รู้สึกว่าโลกจะดีกว่าถ้าไม่มีเรา อย่างที่หก ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแย่ลง เราเริ่มแยกตัวออกจากสังคม ไม่อยากพบปะผู้คน หรือในทางกลับกัน เรากลับพึ่งพาคนอื่นมากเกินไป จนรู้สึกว่าอยู่คนเดียวไม่ได้ และอย่างที่เจ็ด เราเริ่มมีพฤติกรรมที่ทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นการดื่มแอลกอฮอล์มากขึ้น ใช้สารเสพติด กินมากเกินไป หรือไม่กินเลย ช้อปปิ้งแบบไม่ยั้ง หรือทำงานหักโหม จนไม่มีเวลาพักผ่อน ถ้าคุณมีสัญญาณเตือนเหล่านี้ สาม ข้อขึ้นไป และเป็นต่อเนื่องกันนานกว่า สอง สัปดาห์ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าใจของคุณกำลังป่วยอยู่นะคะ แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะโรคใจนั้นรักษาได้ เยียวยาได้ หากเรารู้วิธีที่ถูกต้อง ก่อนที่เราจะพูดถึงวิธีรักษาโรคใจ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าอะไรคือรากเหง้าของมันค่ะ เหมือนกับการรักษาโรคทางกาย เราต้องรู้สาเหตุของโรคก่อน เราถึงจะรักษาได้ถูกจุด ในทางพุทธศาสนา ท่านสอนไว้ว่า รากเหง้าของความทุกข์หรือโรคใจมีสามประการค่ะ เรียกว่าอกุศลมูล อย่างแรกคือ โลภะ หรือความโลภ ความอยากได้ ความไม่รู้จักพอ เมื่อเรายึดติดกับสิ่งใดมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของ ความรัก ชื่อเสียง อำนาจ หรือแม้แต่ความสุข เมื่อเราไม่ได้สิ่งนั้นดังใจหวัง หรือได้มาแล้วกลัวจะสูญเสียไป จิตใจของเราก็เริ่มป่วยค่ะ อย่างที่สองคือ โทสะ หรือความโกรธ ความขัดเคือง ความไม่พอใจ เมื่อมีอะไรมากระทบจิตใจของเราแล้ว เราไม่พอใจ เกิดความขุ่นมัวในใจ ไม่ยอมปล่อยวาง จิตใจของเราก็เริ่มป่วยค่ะ อย่างที่สามคือ โมหะ หรือความหลง ความไม่รู้ตามความเป็นจริง เมื่อเรายึดมั่นถือมั่นว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เราคิด เราคาดหวัง เราไม่ยอมรับความจริงว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ จิตใจของเราก็เริ่มป่วยค่ะ ในทางจิตวิทยาสมัยใหม่ เขาอธิบายในอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่แท้จริงแล้วแก่นของมันคล้ายกันมาก จิตวิทยาบอกว่า โรคใจเกิดจากรูปแบบความคิดที่บิดเบือน หรือที่เรียกว่า cognitive distortion เช่น เรามักคิดแต่ด้านลบ มองแต่สิ่งแย่ๆ มองข้ามสิ่งดีๆ หรือเราคิดแบบสุดโต่ง เช่น ถ้าไม่สมบูรณ์แบบก็แย่ที่สุด หรือเราด่วนสรุปโดยไม่มีหลักฐาน หรือเราเอาความรู้สึกมาตัดสินความจริง ความคิดที่บิดเบือนเหล่านี้ทำให้เรามองโลกและมองชีวิตผิดไปจากความเป็นจริง ส่งผลให้จิตใจของเราป่วยค่ะ นอกจากนี้ประสบการณ์ในอดีตก็มีผลต่อโรคใจด้วยค่ะ โดยเฉพาะประสบการณ์ที่เป็นบาดแผลในวัยเด็ก ไม่ว่าจะเป็นการถูกทอดทิ้ง การถูกทำร้าย การถูกกดดัน หรือแม้แต่การได้รับความรักที่มีเงื่อนไข สิ่งเหล่านี้ฝังรากลึกในจิตใจ และส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราในปัจจุบัน แม้จะผ่านมานานแล้วก็ตาม ลองนึกภาพเหมือนเราปลูกต้นไม้ในกระถางที่ไม่ดีนะคะ แม้เราจะรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ยอย่างดี แต่ถ้าดินนั้นมีสารพิษ ต้นไม้ก็ไม่สามารถเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ จิตใจของเราก็เช่นกัน ถ้ามีสารพิษจากอดีต เราต้องบำบัดที่รากเหง้าก่อน จิตใจของเราถึงจะกลับมาแข็งแรงสดใสอีกครั้งค่ะ ทีนี้เรามาถึงส่วนสำคัญแล้วค่ะ วิธีบำบัดโรคใจ หรือการเยียวยาจิตใจที่ป่วย ด้วยหลักธรรมและจิตวิทยา ยาใจจะแบ่งวิธีการเยียวยาออกเป็นสามระดับนะคะ ระดับเบื้องต้น ระดับกลาง และระดับลึก เพื่อให้ทุกคนสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมกับสภาพจิตใจในขณะนั้น ระดับเบื้องต้น การปฐมพยาบาลทางใจ อย่างแรกเลยค่ะ การฝึกหายใจอย่างมีสติค่ะ การหายใจเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วโดยอัตโนมัติ แต่เมื่อเราตั้งใจหายใจอย่างมีสติ มันจะช่วยให้จิตใจของเราสงบลงได้น่าอัศจรรย์ ลองทำตามยาใจนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในใจ กลั้นหายใจเล็กน้อย นับ หนึ่ง สอง แล้วหายใจออกช้าๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กลั้นเล็กน้อยอีกครั้ง นับ หนึ่ง สอง ทำแบบนี้สัก ห้าถึงสิบ รอบ คุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกายและจิตใจ ความคิดฟุ้งซ่านจะลดลง หัวใจเต้นช้าลง ร่างกายผ่อนคลาย ต่อไปคือการเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ เวลาที่จิตใจเราป่วย มันมักส่งผลถึงร่างกายด้วย เราจะรู้สึกเกร็ง ตึง ปวดตามจุดต่างๆ การเคลื่อนไหวร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินในสวน การยืดเส้น การเต้นตามเพลงที่ชอบ หรือการออกกำลังกายเบาๆ จะช่วยให้พลังงานที่ติดขัดในร่างกายได้ถูกปลดปล่อยออกมา ยาใจชอบเปรียบเทียบว่า ร่างกายของเราเหมือนแก้วน้ำที่มีตะกอนนะคะ เมื่อน้ำนิ่ง ตะกอนจะนอนก้น แต่เมื่อเราขยับแก้ว ตะกอนจะฟุ้งขึ้นมา การเคลื่อนไหวร่างกายก็เหมือนการขยับแก้ว ที่ช่วยให้ความรู้สึกที่ติดค้างในใจไปฟุ้งขึ้นมา และค่อยๆสลายไป อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ดีในระดับเบื้องต้นคือ การปรับสภาพแวดล้อมค่ะ สภาพแวดล้อมมีผลต่อจิตใจของเรามากกว่าที่เราคิด ลองสังเกตดูว่า เวลาที่เราอยู่ในห้องที่รก ไม่เป็นระเบียบ จิตใจของเราจะรู้สึกวุ่นวาย ไม่สงบ แต่เมื่อเราจัดห้องให้สะอาด เป็นระเบียบ มีแสงสว่างพอเหมาะ มีต้นไม้สีเขียวสบายตา จิตใจของเราจะสงบลงโดยอัตโนมัติ ลองเริ่มจากการจัดโต๊ะทำงาน จัดห้องนอน เปิดหน้าต่างรับอากาศบริสุทธิ์ เปิดเพลงที่ทำให้รู้สึกสงบ หรือเติมกลิ่นหอมจากธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้จะช่วยประถมพยาบาลจิตใจที่กำลังป่วยได้ในเบื้องต้นค่ะ ระดับกลาง การบำบัดความคิดและอารมณ์ เมื่อเราทำการประถมพยาบาลทางใจแล้ว เราสามารถเข้าสู่การบำบัดในระดับที่ลึกขึ้นได้ค่ะ นั่นคือการบำบัดความคิดและอารมณ์ อย่างแรกคือ การฝึกมองความคิดตัวเองอย่างเป็นกลางค่ะ คุณเคยสังเกตไหมคะว่า เรามักเชื่อความคิดของเราโดยไม่ตั้งคำถาม ทั้งที่บางครั้งความคิดนั้นไม่ใช่ความจริงเลย เช่น ฉันทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ ไม่มีใครรักฉันจริงๆหรอก ฉันไม่มีค่าพอ ความคิดลบเหล่านี้ทำร้ายจิตใจเราโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่ถ้าเราฝึกมองความคิดอย่างเป็นกลาง สังเกตมันโดยไม่ตัดสิน ไม่เชื่อทันที เราจะเห็นว่าความคิดเหล่านี้เป็นเพียงความคิด ไม่ใช่ตัวเรา และไม่จำเป็นต้องเป็นความจริงเสมอไป ยาใจชอบเปรียบเทียบว่า ความคิดเหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้านะคะ มันมาแล้วก็ไป เราแค่นั่งมองมันลอยผ่านไป โดยไม่จำเป็นต้องยึดติดหรือพยายามไล่มันไป อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ดีคือ การเขียนบันทึกความรู้สึกค่ะ การเขียนเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการบำบัดจิตใจ เมื่อเราเขียนความรู้สึกออกมา เราจะได้ระบายสิ่งที่อัดอั้นในใจ และยังช่วยให้เราเห็นความคิดของตัวเองชัดเจนขึ้นด้วย ลองทำแบบนี้นะคะ เขียนวันละ สิบถึงสิบห้า นาที โดยไม่ต้องกังวลเรื่องคำผิด ไวยากรณ์ หรือความสวยงามของภาษา แค่เขียนทุกอย่างที่อยู่ในใจออกมา ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเศร้า โกรธ กลัว กังวล หรือแม้แต่สิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ การเขียนจะช่วยให้ความรู้สึกที่ถูกฝังอยู่ในใจ ได้ถูกปลดปล่อยออกมา เหมือนการเปิดวาล์วระบายความดันในหม้อต้มน้ำค่ะ และอีกหนึ่งวิธีที่มีประสิทธิภาพในระดับกลางคือ การฝึกกรุณาต่อตัวเองค่ะ หลายคนเข้าใจผิดว่าการเข้มงวดกับตัวเอง การตำหนิติเตียนตัวเอง จะทำให้เราพัฒนาและเปลี่ยนแปลง แต่ความจริงแล้ว การกรุณาต่อตัวเอง การให้อภัยตัวเอง การพูดกับตัวเองด้วยความรักและความเข้าใจ จะช่วยให้เราเยียวยาและเติบโตได้ดีกว่ามากค่ะ ลองถามตัวเองว่า ถ้าเพื่อนรักของฉันกำลังรู้สึกแบบที่ฉันรู้สึกตอนนี้ ฉันจะพูดกับเขาว่าอย่างไร แล้วลองพูดกับตัวเองแบบนั้นดูค่ะ เราควรฝึกพูดกับตัวเองด้วยความเมตตา เข้าใจ และให้กำลังใจค่ะ
เหมือนที่เราจะพูดกับคนที่เรารักที่สุดค่ะ ระดับลึกคือการเปลี่ยนแปลงจากภายใน เมื่อเราผ่านการบำบัดในระดับเบื้องต้นและระดับกลางแล้ว เราสามารถเข้าสู่การเยียวยาในระดับลึกได้ค่ะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากภายในที่ยั่งยืน อย่างแรกคือ การฝึกสมาธิและสติอย่างสม่ำเสมอค่ะ การฝึกสมาธิไม่ใช่เรื่องยาก หรือลึกลับอย่างที่หลายคนเข้าใจนะคะ
แก่นของการฝึกคือการตั้งใจอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า โดยไม่ปรุงแต่ง ไม่ตัดสิน ไม่หลงไปกับความคิดถึงอดีตหรืออนาคต เราสามารถฝึกได้ในทุกขณะ ไม่ว่าจะขณะล้างจาน กวาดบ้าน เดินทาง หรือแม้แต่ขณะทำงาน แค่ตั้งใจอยู่กับกิจกรรมนั้นๆ อย่างเต็มที่ สังเกตความรู้สึก ความคิด โดยไม่หลงไปกับมัน หากฝึกอย่างสม่ำเสมอ เราจะสังเกตเห็นว่า จิตใจเริ่มสงบมากขึ้น เราไม่หลงไปกับอารมณ์ หรือความคิดลบง่ายๆเหมือนก่อน เราเริ่มมีพื้นที่ว่าง ระหว่างสิ่งกระตุ้นกับการตอบสนอง ทำให้เราเลือกได้ว่าจะตอบสนองอย่างไร แทนที่จะทำตามสัญชาตญาณหรืออารมณ์ชั่ววูบ อีกวิธีหนึ่งในระดับลึกคือ การฝึกมองโลกตามความเป็นจริงค่ะ หนึ่งในรากเหง้าของโรคใจ คือการมองโลกบิดเบือนไปจากความเป็นจริง เราอาจคาดหวังให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เราอาจคิดว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ เราอาจเชื่อว่าความสุขคือการได้ในสิ่งที่ต้องการทั้งหมด แต่ความเป็นจริงของชีวิตคือ ทุกอย่างไม่เที่ยง ไม่แน่นอน และไม่อาจควบคุมได้ทั้งหมด เมื่อเราเริ่มยอมรับความจริงข้อนี้ เราจะเริ่มปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น เราจะเริ่มเห็นว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การได้ทุกอย่างตามใจหวัง แต่อยู่ที่การปล่อยวางความต้องการ และใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ลองฝึกมองตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งมีเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆ ทุกคนล้วนกำลังทำดีที่สุดตามเหตุปัจจัยของเขา ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงที่ถาวร และความทุกข์เกิดจากการยึดติดในสิ่งที่ควรคุมไม่ได้ เมื่อเราเริ่มเห็นความจริงเหล่านี้ จิตใจของเราจะค่อยๆปล่อยวาง และพบกับความสงบที่แท้จริงค่ะ และสุดท้ายในระดับลึก การหาความหมายและจุดมุ่งหมายของชีวิตค่ะ มนุษย์เราต้องการความหมายในชีวิต เมื่อเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมีความหมาย มีคุณค่า จิตใจของเราจะเข้มแข็งขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ลองถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวาที่สุด อะไรคือสิ่งที่ฉันให้คุณค่ามากที่สุดในชีวิต ฉันอยากจะถูกจดจำในแบบไหนเมื่อฉันไม่อยู่แล้ว คำตอบของคำถามเหล่านี้จะช่วยให้เราค้นพบความหมายและจุดมุ่งหมายของชีวิตค่ะ เมื่อเรามีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเรา มีจุดมุ่งหมายที่มีความหมาย โรคใจหลายอย่างจะค่อยๆหายไปเองค่ะ เพราะเราไม่ได้มัวแต่จมอยู่กับความทุกข์ของตัวเอง แต่เรามุ่งออกไปสร้างประโยชน์กับผู้อื่นและโลกใบนี้ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของการพูดคุยกันแล้วนะคะ ยาใจ หวังว่าเนื้อหาที่แบ่งปันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย โรคใจหรือจิตที่ป่วยนั้นเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ คนรวยหรือคนจน คนมีการศึกษาหรือไม่มีการศึกษา ไม่มีใครที่จิตใจสมบูรณ์แข็งแรงตลอดเวลา เราทุกคนล้วนมีช่วงเวลาที่อ่อนแอ เปราะบาง และต้องการการเยียวยาทั้งสิ้น และเช่นเดียวกับโรคทางกาย โรคใจก็มีทั้งแบบเบาบางที่เราสามารถดูแลเองได้ และแบบรุนแรงที่อาจต้องการความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ หากคุณรู้สึกว่าอาการของคุณรุนแรงมาก ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน หรือมีความคิดทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่น ยาใจอยากให้คุณหาความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยา จิตแพทย์ หรือที่ปรึกษาด้านสุขภาพจิตค่ะ เพราะการขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นการดูแลตัวเองอย่างรับผิดชอบและกล้าหาญค่ะ แต่สำหรับโรคใจในระดับเบาถึงปานกลาง วิธีการที่ยาใจแบ่งปันในวันนี้ จะช่วยให้คุณเยียวยาและฟื้นฟูจิตใจของคุณได้ค่ะ เมื่อใจเราแข็งแรง ชีวิตทั้งใบก็จะแข็งแรงตามไปด้วย เราจะมองเห็นความงามในสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เราจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุข และเราจะสามารถเผชิญกับอุปสรรคในชีวิตได้อย่างมั่นคงและมีปัญญา ยาใจอยากฝากข้อคิดสุดท้ายว่า การดูแลจิตใจไม่ใช่สิ่งที่ทำครั้งเดียวแล้วจบ แต่เป็นการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องในชีวิตประจำวัน เหมือนการอาบน้ำ แปรงฟัน หรือออกกำลังกาย เราต้องทำสม่ำเสมอทุกวันจึงจะเห็นผลค่ะ ฝึกดูแลจิตใจของคุณทุกวัน แม้จะเพียงวันละ ห้าถึงสิบ นาที ฝึกรับรู้อารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ฝึกจัดการกับความคิดลบ ฝึกปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะ นานวันเข้า จิตใจของคุณจะแข็งแรง มั่นคง และสงบสุขมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จำไว้นะคะว่า คุณมีค่า คุณมีความหมาย และคุณมีพลังในการเยียวยาและเปลี่ยนแปลงตัวเองมากกว่าที่คิด ขอให้เริ่มต้นการเดินทางแห่งการเยียวยาจิตใจของคุณตั้งแต่วันนี้ เพราะเมื่อใจเราแข็งแรง ทุกอย่างในชีวิตก็จะดีขึ้นตามไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังยาใจในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้ข้อคิดและแนวทางที่เป็นประโยชน์กลับไป ถ้าชอบเนื้อหาวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ช่องยาทำใจด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ และจะได้ร่วมเดินทางด้วยกันบนเส้นทางแห่งการเยียวยาจิตใจ และการเติบโตภายในค่ะ สุดท้ายนี้ ยาใจขอให้ทุกคนมีสุขภาพกายที่แข็งแรง และสุขภาพใจที่สงบสุขนะคะ พบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ